อ้าวอ้าวโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไม่รู้โดนแล้ว ปลาป่ามั้ง เข้าหมายละ ค่อยๆเดินละ มาแรกใต้ต้นไม้ เจ้าของบ้านอยู่ไหน อืมอ่าเยี่ยมอย่างนี้แหละลูกถูกต้อง ก่อมาก่อมาก่อมา ข้างหลังลองเก็บด้วยกบกระโดดก็ดีนะลูก โดน ปัญหา นับหนึ่ง อ่ะ โหยแม่งเกือบหลุดเหม็นเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะจับปะ ถ่ายรูปไหม ปลาช่อนเนี่ยมันในช่อง ช่อนแน่เสียงเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บ เออดิ เสียงปลาช่อน พ่อบอก เสียโอกาสแล้วลูกโอกาสแล้วเขารู้แล้ว อ่า ปล่อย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 ปลดหน้าลอกปลดหน้าลอก ไป โหไอโอมเสียบทันที ตัวเองไม่อยู่ลายตัวเองไม่ได้ข้ามไปไม่เอาลูกรับผิดชอบลายตัวเองเมื่อกี้ก็กัดลูกไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่ดูลายตัวเอง เดินโห
ไม่เอามาเปลี่ยนเยอะเลยแวะไป
อ๋อเหรออ๋อโอ้ยพอกัดปุ๊บแม่งเสียบ มันเสียบเลยอ่ะ กระสูบฝูงเจอฝูงกระสูบใช่ไหม
ไม้หนึ่งก็เหมือนกันนะ
เอาขึ้นมา ฮะ
อืม อะไร
เปลี่ยนฝั่งกันไหม
อืมเหมือนเดิม ข้างหลังอะเมื่อกี้ปลาช่อนใหญ่กัดมันอะมันไม่สนแล้วมัน ถือถือไว้ ปลาช่อนใหญ่กัดแล้วมันยังจะมาห่วงมาห่วงปลากระสูบ
พอเอาอันนี้ไปกดอมอมเปลี่ยนเป็นอันเดิมดีกว่า โอ้
โดน เฮ้ยเสียงแน่นว่ะเสียงแน่นว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชะโดเว้ยชะโดเสียงเนี้ย ชะโดไหม เฮ้ยตัวนี้ได้ช่างอยู่ตัวนี้ได้ช่าง
ช่างอยู่
เอาตัวนี้ต้องใช้ gripper ละ ไม่ลุ้นไม่ต้องลุ้นลูกลุ้นปลาตัวเอง
ระวังไป
นี่ก่อน
เฮ้ยระวังปลาตกเรือนี่เราไม่มีแต้มนะ ตัวนี้ได้ช่างอยู่นะ ส่วนใหญ่ตีจอนกับไซส์นี้นะ ถ้าคนโชคดีคนฟุกเจอข้อก็เอาให้เขาไป โอ้โอม เออโอ้ไม่เราว่าพิษ พอพอ แล้วพ่อตักเองลูกพ่อตักเอง ชะโดอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ย ไซส์สอง
ซ้าย
คลายเบรกหน่อยนะคลายเบรกนะเดี๋ยวปากฉีกเดี๋ยวปากฉีก เฮ้ยไซส์สวยไซส์สวยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ไซส์สวยไซส์สวย
เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่นะ เอ๊ะเท่าไหร่นะเมื่อกี้โอมบอกเท่าไหร่นะ
ห้า
นะ
แล้วโอได้ห้า
โอ้เหรอ โอมอ่ะ โอ้เหรอ
แต่ชะโดมใหญ่
ฮะ
โอ้เหรอ
เหรออ่ะเราเปิดฝาให้พ่อเปิดฝาให้พ่อเปิดฝาให้พ่อ
น้อยต้องช่วยกันตี
ไม่โดน โอขยับออกมาโอขยับขึ้นมานะ โอขึ้นมาดิพี่ อ่ะตอนนี้โอตีซ้ายโอมโอตีซ้ายเลย เดี๋ยวถ้ามันเข้าป่าแล้วค่อยอ่ะอันนี้ไม่ได้ละไม่ได้เดี๋ยวให้โอตีโอตีซ้ายตีสไลด์เข้าไปได้ไหม โอมหยุด ไม่ก็ตื้อมาตั้งนานมันก็วิ่งอย่างนี้มาตลอดก็ ไม่รู้ละมีไม่มีก็ต้องตีอ่ะ ยัง
ได้แต่ปลาป่ากับกระสูบ ชะโดกี่ตัววะ
สาม
ชะโดสามกระสูบสาม
เดี๋ยวดิลูกตีไม่ได้ลูกต้องให้โอตี
อมเปลี่ยนเฉย
อ๋อ
ฮะ
เคลียร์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 ตัวเยอะเคลียร์เยอะ
ใหญ่เท่าหำที่ศักดาเลย
จะตีไหมลูกวิ่งไม่วิ่งอย่างเงี้ยจะตีไหม อ่า จะตีหรือเปล่า ดูดิเนี่ย
โอ้พี่พี่สุดยอดเลย
ดูดิดูไอ้ขวา นี่ขวานี่บอกโอ้โห มาดิลูกมา มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวลูก ตีปลั๊กไม่ได้ลูกตีชายลูกตีลายลูกตีไม่ได้ อ่ะลายนี้พอตีให้รอ เดี๋ยวไล่ออกมา
ท่านช่างเป็นสุดยอดของช่าง ท่านไอดอลของผมจริงๆ
มันต้องอย่างนี้ครับพี่ดา แต่ตอนนี้อยากให้ฝนตกนะเนี่ย ถ้าตกเนี่ยโอกาสโอกาส โอกาสกัดเผลอแม่เผลอกัดนะ อ้าวอ้าวโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไม่รู้โดนแล้ว ป่าป่ามั้ง ขอกี้ไม่ไอขอสวิงให้พ่อด้วยขอสวิงให้พ่อด้วย ขอสวิงให้พ่อด้วย
เสียงฟัดเลย
ป่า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 
ขาด
อุ้ยเดี๋ยว
โอ้ยผ่อนผ่อน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้พี่เล็กใหญ่นับหนึ่งเล็กใหญ่นับหนึ่งเอาโอเอาโอ
โอ้ หายอยู่
เล็กใหญ่นับหนึ่งเล็กใหญ่นับหนึ่งเต้มือ
ระวัง
ไม่รู้เหยื่อไม่ลงน้ำไม่ได้ตัว อัน ไม่มัน ผมตีเอาเสียง มันลุยไม่ได้ โอ้ยเล็กกว่าโอมเว้ยแต่ไม่เป็นไร เรามีปลารวมอยู่เว้ย เรามีปลารวมทีมอยู่เว้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวลงมือหลุดมือหลุดมือ
ระวังปลายคันเบ็ด
ฮ่า นึกว่าแม่มันจะกัดซะหน่อย
เห็นไหมลูกเผลอแป๊บเดียวเขาตามเลยเห็นไหม
ฮะ